สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาส่องอัปเดตใหม่นะคะ ที่กำลังจะมาให้เราเล่นในสัปดาห์นี้กันนั่นเองนะจ๊ะทุกคนเขามีชื่อว่าถนนสปอตไลท์นะ มันคืออะไรวะงั้นเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยไปดูคลิปวิดีโอโปรโมทกันเลยจ้า และนี่นะคะก็คือคลิปวิดีโอโปรโมทนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆสังเกตเห็นหรือเปล่าเหมือนว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะถือเครื่องดนตรีนะคะ แล้วก็แบบว่าจับไมค์ร้องเพลงเล่นกีตาร์อะไรด้วยนะเฮ้ยแล้วก็มีแบบว่าเป็นคุณผู้หญิงนะคะกำลังถือไมค์สัมภาษณ์ค่ะทุกคนแต่ว่านะพี่โพนี่สังเกตเห็นเฮ้ยเด็กผู้ชายคนนี้เขากลัวอะไรกันงงมากๆเลยนะจ๊ะหลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่า Spotlight Street เนี่ยถนนทางเดินที่เป็นแบบว่าสปอตไลท์แบบนี้นะคะ อยู่ตรงไหนวะตอนแรกพี่โพนี่ก็งงนะคะว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ว่าสังเกตสัญลักษณ์นะคะ ด้านหลังดีๆแล้วเนี่ยพี่โพนี่คิดว่านะคะ มันน่าจะเป็นที่นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่านะเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะจ๊ะตรงนี้นั่นเองค่ะทุกคนนี่เลยนะจ๊ะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นสัญลักษณ์กีตาร์อยู่ด้านหน้าร้านใช่ปะที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสตูดิโอถ่ายหนังใช่ปะแล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็นสตูดิโอเพลงนะคะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะสังเกตนะเหมือนว่ามันจะมีเป็นป้อมยามหรือเปล่าเอ่ยมันเป็นแบบว่าเป็นอะไรไม่รู้นะคะเป็นห้องเล็กๆเป็นกระจกเนอะแล้วก็มันมีที่นั่งด้วยนะคะแถมด้านนอกเนี่ยเขามีนะคะเหมือนเป็นที่กั้นอะไรบางอย่างด้วยนะคะทุกคนตรงนี้เนี่ยพี่โพนี่สงสัยมากเลยว่ามันคืออะไรนะอาจจะเป็นแบบที่กั้นป้าแบบว่าเป็นทางเข้านะคะเปิดปิดให้คนเข้าอะไรแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่โพนี่เนี่ยสังเกตเห็นนะเพื่อนๆสังเกตเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเอ่ยตรงนี้เนี่ยเขามีเป็น food truck ค่ะทุกคนก็คือเป็นร้านขายอาหารนะคะอาจจะแบบว่าขายขนมขายอาหารหรือเปล่านะขายน้ำนะคะเป็นรถเลยนี่เดี๋ยวทำอะไรให้ดูนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะปรับเนี่ยเป็นกลางคืนนะคะ มีหรือเปล่ามันไม่มีไฟนะคะเพื่อนๆแต่ว่ารอบก่อนที่พี่โพนี่สังเกตนะคะมันมีไฟนะรอบนี้ไม่มีนะคะไม่เป็นไรพี่โพนี่คิดว่าเจ้า food truck อันนี้เนี่ยน่าจะมาพร้อมกับอัปเดตอันนี้นะคะที่เป็นถนนทางเดินสปอตไลท์นั่นเองนะคะทุกคนมีใครบอกว่าเคยไปเดินตรงสยามกันหรือเปล่าจ๊ะเขาก็จะมีถนนนะคะกว้างๆเลยนะมีแบบเป็นลานช้อปปิ้งนะคะเป็นลานแบบมีคนนะคะเขาก็จะถือกล้องถือไม้นะคะแล้วก็มาสัมภาษณ์คนที่เดินผ่านไปผ่านมาตรงนั้นเองนะคะพี่โพนี่คิดว่ามันได้ feel คล้ายๆกันนะคะอะไรแบบนี้เนาะเหมือนกับถนนอันนี้เลยนะคะเพื่อนแต่ว่าถนนอันนี้เนี่ยมันจะไปอยู่หน้าโรงถ่ายหนังนะคะแล้วก็เป็นสตูดิโอเพลงนั่นเองนะคะทุกคนเอาล่ะอันนี้นะคะจะมาในสัปดาห์นี้นะคะซึ่งไม่เกินเสาร์อาทิตย์นี้แน่นอนนะจ๊ะแต่ว่าตามปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะอัปเดตไม่เกินวันศุกร์นะคะเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเลื่อนไปนิดหน่อยนะคะทุกคนยังไงเนี่ยเดี๋ยวมารอติดตามกันนะคะพี่โพนี่คิดว่าถนนทางเดินอันนี้นะคะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีความลับนะจ๊ะถ้ามันมีแล้วเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่โพนี่มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะจ๊ะกดติดตามเอาไว้เลยนะจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะ มาถึงอีกอัปเดตหนึ่งนะคะ ซึ่งกำลังจะมาในเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มาพร้อมกับสัปดาห์นี้นะคะ ทุกคนอาจจะเป็นแบบว่าสัปดาห์หน้าหรือว่าอีก2สัปดาห์นะจ๊ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะ อันนี้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์น้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วก็มีรูปบวกด้วยอุ้ยเป็นรูปเวลานะคะ ให้เรารอ แล้วเขาเขียนว่าเป็น Pet Maker ค่ะทุกคน Pet Maker คืออะไรนะคะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยพี่โพนี่คิดว่าตามปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะแต่งตัวละครใช่ปะมันจะเป็นรูปคนนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์รูปบวกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้นะคะเขาเปลี่ยนไปเป็นสัญลักษณ์น้องหมาน้องแมวค่ะทุกคน แบบนี้เนี่ยก็หมายความว่าเรานะคะในอนาคตเนี่ยภายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราจะสามารถตกแต่งนะคะ เป็นน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงในฉบับของตัวเองได้นั่นเองนะ ถามว่าเอ๊สามารถเปลี่ยนสีผิวได้หรือเปล่า อันนี้พี่โพนี่ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าคิดว่าอาจจะมีแถบแบบพวกเครื่องแต่งกายนะคะ เสื้อผ้าของน้องแมวน้องหมาหรือเปล่าแล้วก็พวกรองเท้านะคะ เป็นวิกผมเป็นหมวกอะไรแบบนี้ แว่นตานะคะสร้อยคอเนี่ยคิดว่าเป็นไปได้นะคะที่จะมีนะคะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยคือแบบน่ารักมากๆเลยนะลุ้นมากๆเลยว่าเวลาที่เขาปล่อยออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ พี่โพนี่ก็อยากเล่นนะ ซึ่ง Pet Maker อันนี้นะคะที่เราสามารถตกแต่งสัตว์เลี้ยงของเราได้เองเนี่ยเขาจะมาภายในเดือนนี้นะคะ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะ แต่ว่าต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นของสัปดาห์ไหนนะจ๊ะอาจจะไม่ใช่สัปดาห์นี้นะ ถ้าถามว่าสัตว์เลี้ยงแบบไหนนะคะ น้องหมาน้องแมวเนี่ยที่จะมีโอกาสให้เรานะคะ มาตกแต่งนะจ๊ะพี่โพนี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกน้องหมาน้องแมวฟรีนะคะ ที่มีอยู่เดิมแล้วนะจ๊ะอย่างเช่น ตัวนี้นะคะ1ตัวไอตัวนี้1ตัวนะจ๊ะแถมแถวนี้ก็ยังมีอีกนะเป็นตัวนี้เลยทุกคนเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะจ๊ะนี่ไง มีน้องแมวสีส้มๆนะจ๊ะแอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะอีก1ตัวนั่นเองนะหอน่ารักเชียวนะจ๊ะเนี่ยแต่ว่าอันนี้นะคะ ทุกคนพี่โพนี่ก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เขาเนี่ยมีเป็น Pet Maker มาแล้วนะ อาจจะมีเป็นน้องแมวน้องหมาแบบใหม่มาด้วยก็ได้นะจ๊ะอันนี้เป็นการคาดการณ์นะคะ เดี๋ยวมารุ้นกันนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่พาเพื่อนๆมาดูที่นี่ดีกว่านะจ๊ะเป็นร้านขายเสื้อผ้าวินเทจเลย ในร้านนี้นะคะทุกคนหลายๆคนแอบสงสัยว่าเอ๊ะพี่โพนี่คะพี่โพนี่เนี่ยแต่งตัวเอาเสื้อผ้ามาจากไหนเอ่ยนี่เลยจ้ะทุกคนจ้าเมื่อคืนนี้เนี่ยเสื้อผ้าวินเทจร้านนี้นะคะเพิ่งจะอัปเดตใหม่เอง มีบอกว่าเป็นกระโปรงนะคะ ถุงเท้าน้องหมีสีชมพูรองเท้านะคะ มีผ้าพันคอด้วยแล้วก็นี่เลยทุกคนเป็นเสื้อนะคะ สีแบบน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้านะคะ สวยมากนะจ๊ะเสื้อคลุมก็มีแถมยังมีหมวกอีกด้วยนะหมวกอันนี้ก็สวยมากเลยทุกคนอย่าลืมนะคะ เอาไปเก็บด้วยนะจ๊ะก่อนที่มันจะหายไปนะ แล้วก็ต่อไปค่ะทุกคนอันนี้นะคะ เป็นของขวัญแจกฟรีแล้วนั่นเองนะจ๊ะเป็นแบบว่าเซตสกินแคร์นะคะ มาแบบเป็นตู้เย็นเลยค่ะทุกคนข้างในเนี่ยมีของนะคะ เต็มไปหมดเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นกัวซานะคะ ที่มาร์กหน้าสเปรย์ฉีดผิวนะคะ สเปรย์ล้างมืออะไรแบบนี้เนี่ยมีหมดเลยนะจ๊ะทุกคนคือแบบน่ารักมากนะ สีสันเนี่ยก็แบบบ้องแบวนะคะ สีพาสเทลมากๆอีกด้วยนะจ๊ะทุกคนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่โพนี่คะแล้วมันต้องกดตรงไหนเอ่ยมาเดี๋ยวพามาดูกันดีกว่านะจ๊ะว่าต้องกดตรงไหนกัน นี่เลยจ้ะทุกคนเลื่อนมาเลยนะตรง gift ตรงนี้จ้านี่ไงเป็นแบบว่าตู้เย็นนะคะทุกคนมาเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมากดให้ดูเลยชวบนะคะเต้นเต้นเต้นแต่นี้มันก็จะมาอยู่ที่นี่เลยนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะสามารถเอาตัวละครของตัวเองออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็ถือเนี่ยแล้วก็เอาไปไว้ที่บ้านของตัวเองได้เลยนะคะทุกคนสามารถพกพาได้ด้วยนะ
นี่ pohnyz รู้ว่าเปล่าอ่ะตู้เย็นอันนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอบูบี้เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอไม่เห็นรู้เลยอะทำยังไงกดแบบนี้งั้นเหรอโอ้ my god ทุกคนพี่โพนี่เพิ่งรู้นะคะตู้เย็นอันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยทุกคนโอ้ my god โอ้ my god มันสุดยอดมากเลยนะจ๊ะไหนลองปิดดูซิชแวบเฮ้ยสวยมากเลยทุกคนเป็นตู้เย็นสีม่วงนะจ๊ะเราสามารถตกแต่งได้ด้วยนะโหแล้วคือสีสันนะคะมีหลากหลายมากเลยพี่โพนี่ชอบมากนะเอ้ยน่ารักนะคะทุกคนมาเดี๋ยวพามาดูกันดีกว่านะคะว่าในนี้เนี่ยมีอะไรนะคะเริ่มต้นด้วยลิปสติกเลยทุกคนมันแบบว่าเป็นลิปมันนะคะเพื่อนๆดีพอแบบทาแล้วใช่ปะเขามีแอนิเมชันนะคะนี่อาจูบุนะคะมามมามแบบนี้นะคะเวลาที่เราทาลิปมันใช่ไหมเราก็จะทำท่านี้อยู่แล้วในชีวิตจริงนะคะซึ่งในเกมเนี่ยเขาก็ทำได้เหมือนมากๆเลยนะจ๊ะมีแบบว่าเม้มปากมัมมัมมัมแบบนี้ด้วยนะคะคือแบบน่ารักมากนะจ๊ะแถมยังมีหลายสีด้วยค่ะทุกคนสีแดงเนี่ยรสอะไรเอ่ยรสสตรอเบอรี่หรือเปล่าแล้วสีชมพูรสอะไรอะรสสละหรอแล้วสีเขียวล่ะเป็นชาเขียวนะคะหรือว่าเป็นมิ้นท์ส่วนสีเหลืองๆนะคะพี่โพนี่คิดว่าอาจจะเป็นแบบว่าน้ำผึ้งหรือเปล่าหรือว่าเป็นคาราเมลนะคะทุกคนนี่เลยยังไม่พอนะเขามีแบบว่าเป็นที่มาร์กหน้าด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆเราสามารถกดออกมานะคะแล้วก็นี่กดแอนิเมชันมาร์กหน้านะคะแอดชแวบชแวบชแวบนะคะนี่แปะไปแล้วนะจ๊ะโอ้โหสุดยอดเลยนะแล้วก็อันนี้นะคะเขามีเป็นสเปรย์ด้วยนะจ๊ะบุ้ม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 แบบนี้เลยอะบูบีมาเดี๋ยวโพนี่เนี่ยฉีดสเปรย์ให้นะจ๊ะฉีดฉีดฉีดเลยโอ้โหสุดยอดเลยทุกคนแอนิเมชันคือแบบว่าดีมากนะมีแบบหลายแบบเลยนี่อะกระโดดกระโดดกระโดดนะคะส่วนนี้โอ้ทำแบบว่าดวงตานะคะเป็นรูปดาวเป็นประกายเลยแล้วก็ยังไม่หมดทุกคนอันนี้ก็คือเหมือนว่าเดี๋ยวขอแคะกระปุกก่อนนะคะเป็นแบบว่าครีมทาหน้านะคะอาจจะเป็นแบบว่า night cream หรือเปล่าเอ่ยเอาไว้บำรุงผิวนะคะทุกคนส่วนอันนี้เป็นแบบว่าแปลกมากเลยนะจ๊ะเป็นกัวซาค่ะทุกคนคือแบบว่าของเติมไม่มีนะคะของฟรีมีเท่านั้นนะคะเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมเอาไปเล่นด้วยนะจ๊ะเอ้ยอันนี้น่ารักมากเลยพี่โพนี่ชอบกัวซานะแล้วก็อันนี้นะคะก็คือเป็นสเปรย์ค่ะทุกคนแบบแปลกมากเลยนะเป็นแบบสเปรย์นะคะเอาไว้ล้างมือสเปรย์แอลกอฮอล์ใช่ปะในชีวิตจริงเนี่ยมีใครแบบว่าพกสเปรย์เอาไว้ฉีดบ้างจ๊ะทำความสะอาดมือนะพี่โพนี่เนี่ยพกตลอดเลยนะคะแต่ว่ามักจะลืมใช้ค่ะทุกคนไม่รู้จะพกทำไมนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไปล้างมือในห้องน้ำมากกว่านะคะทุกคนแต่ว่าพกไว้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะเราจะได้ล้างมือมือเราจะได้สะอาดนะจ๊ะทุกคนนี่เลยสุดยอดมากอันนี้คือแบบว่าเป็นของฟรีเท่านั้นนะจ๊ะถึงจะมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะของเติมก็ไม่มีเหมือนกันนะคะทุกคนคือแบบดีมากเลยนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีข่าวดีมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้กันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่โพนี่ด้วยนะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพราะเวลาที่พี่โพนี่เนี่ยลงคลิปใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะพี่โพนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ